ให้ผู้แม่มายืนข้าง
บนสูงนี่นะขาด้วย
นี่มายืนข้าง
สวัสดีค่ะชุดทหารหล่อๆ
ขาด้วยขาด้วย
action
มาแล้ว
อ่า บนสูงบนสูงนี่
บกล่องตัวนี้เฮามันบ่งาม
สูงกันสูงสูง
เดี๋ยวคืนขอจะไปน้ำไหน
จ้า
ไม่ได้แพ้กันเลย
สูง
ตามมันท่มนะ
เออ
ตามมันตก
เดี๋ยวให้ไม่เกี่ยวอะไรกันแม่แม่มายืนทางของข้างของผู้คนที่มายืนข้าง
ปล่อยสิครับ
บอกว่าสิถ่ายคลิป
แม่ที่มายืนข้างให้ผู้คนยืนข้างข้างลูกเอา
สิถ่ายคลิปนโม
ปล่อยเลยบ่
บอยผู้คนอยู่อยู่อยู่รอนั่นละ
ปล่อยเลยก็ได้เอาปล่อยเบิ่งเออปล่อยเบิ่ง
ให้แม่มาอยู่ข้างแม่แม่ ให้ไม่เชื่อให้แม่เกี่ยวเป็นคนไทยให้แม่แม่มายืน
สุดหล่อนะโมจ้าแม่แม่
ชุดหล่อๆเออหัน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 อ้วนหันหัน
นะโมใส่ทหาร ดูโอ้ตะปีเลยอ่ะ ดูขาดิ
ปฏิเจียวระเบิดกับปืนมามัด <laughs> เท่ๆเลย
มันเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ไม่ นะโม ไม่เขียนคืองามเลย
<laughs>
ไหลสดปะ
บ่ถ่ายคลิป
ได้ดิทำ
คือว่าไหลสด
ต่อ
เดี๋ยวค่อยไหลสดบอก
มาแม่มาเบนมา
แม่น
เราต้องหัด
มาเถอะมาเอาเลย
หัดอะไรนั่นผู้คนหัดหัดเชือกหูผมขึ้นถังเชือกมันกลม
อุ้ยพ่อมันหนีนะครับ
เออเนี่ย
ขาเหย้าเด้นี่คัน <laughs> จ้ะ
เออพอดีเนาะแม่เนาะ
ว่าดีแต่ลามแห้งหลังกับบ่งาม
ค่ะ เออลามแม่อะไรก็ว่างามนี่กำลังดีเลย
เท่ๆเลยดี
อ่านก็คือ
ทหารกระเทยตีทหารมีหนายทหารมีหนายครับผล
เอา
หางก็เธอ
บนสูงโอ้ action เอง action เอง
บนสูงบนสูง
มี action เออ action เออ
อ่าสูงสูง
น่ารัก
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งคนทหารนะโม
เดี๋ยวอีกอีกอีกการนี้เอา
ปาดมีฮอตปืนมา
เอาบนสูงบนสูงเอาปืนปืน
อ่าอันนี้
นี่มัดปืนมัดเอว
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาฉีดยาขาฉีดเพื่อนเพื่อนเข้าใจผู้ผู้ประจาเป็นอะไรครับเดี๋ยวไปไปก็เก็บ
พักก่อนนะ
เก็บ
เก็บก่อน
เก็บสูง
เก็บเอาบนสูงบนสูงขาด้วย
สูงอ่าสูง สูงลูกขา
ขาด้วยสูงอ่าสูงบน
เดี๋ยวทหารนโม
สูงบนสูง
สูง
สูงกันสูงอีก
สูงอ่ะสูงสูง
ทหารนโม
บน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 ไปที่สูงบนขาด้วย
สูง
เอาขาก่อนขาด้วยสูงสูง
ลูกขาลูกขาสูง
อ่าสูงบนสูง
สูง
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 สูงนี่สูงนี่นะ
สูงแค่
ขาไหนขาทางคุณ
เดี๋ยวขาเออเก็บมา
action
เก็บเอาที่อาแม่บอก
เท่ๆเลยเท่ๆเลยครับ
เอ อ ลองลองให้กินได้อ่ะ อ่าถอดแล้วเนาะ
เดี๋ยวใส่ลุ้นๆได้ไปยัง ย่านแต่บ่ได้ถอด
เอา
ขนาดเชื่อเลยว่าเป็นน่ารักขนาดนี้
ถอย
เอาอีกูดอกเบิ่งก่อนสิจงคลิปให้
ถอยไปกินหยาไปถอย เดี๋ยวไปกินไปเอานี้เออ ถอย นี่
มาทางนี้มาสบาย
คุณครูยืนเลยเพราะว่า แม่ยืนเลยยืนห่างน้ำมูกเอานี่ อันนี้กล้องกล้องหันหน้านี่ไม่เป็นไรเอานี่
นิ่งลูกนิ่งนิ่ง
เอาบนสูงบนสูง
สูงสูงลูกกันสูงเดี๋ยวสูง
หนึ่งสองสาม
เพิ่นรู้จัก action อีก
สูงสูง
บนสูงกันบนกัน
สูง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 เอาเลยเอาเลย
มาหนึ่งสองสาม
สูง
เยอะๆเลยเยอะๆเลย
ยกสูง
บนสูงบน
อยู่ข้างหูจับหูนั่น เออ
บนมือ
นะโมบนมือสูงบนมือสูงเออ เอ้ย
ได้หอมแล้ว
เอ อ รักแม่รักแม่หลานเป็นคนเก่งอย่าเกเร
ก่อนด้วยอย่างผมถ่ายตรงน้ำ
เอาเอาเอาหลายลูกก่อน
ประมาณหกเจ็ดลูก
โอเค
เอาปล่อยยางก่อนจักหน้อยเขาสิโชว์ก่อนโอ้ยยันไปแต่บ่ได้
เอาฮะ
ก็ปล่อยให้ยางก่อนกูเพิ่นอยู่ดีเนาะ
ไปถอยงานโชว์หลายตัวเลย
เออ จ้า เดี๋ยวสิส่งงานคลิปไปให้ทางโครงการเพิ่น
บอก
แม่น
มาแม่มาเห็นไหม
รอ
เออ
มามาโชว์รอๆเลยครับ
เออเอา
เออทหารยังพุ่งหลายเถอะ ทหารยังพุ่งหลายเถอะ
พอดีแห้ง
ใส่ของพี่มิงแล้วพี่มิงขาเพิ่นสั่นเนาะนะโมลากไปเลย เพราะพี่มิงเพิ่นก้นสูง
อ่า
เอานั่งลงนั่งลงนั่งนั่งลงนั่งลง
ไปมืออื่นสิบ่นักข่าวสิบ่เฮ็ดข่าวบ่โทษอีก
นั่งลงนั่งลง นั่งนั่งลงนั่ง
ก็จะว่า
นั่งลงนั่งนั่งนั่งแอบ
อ้าวทหารนั่ง action เร็ว
นั่งลงแอบ
ผ่าสิเตกบ่เอา
นั่งลง
บ่บ่บ่แต่คือใส่ยางไว้แม่
บ่เตกบ่เตก
อ่านั่งลงอ่าเก็บ
น่ะ
จับปืนเก็บ
มัน
จับปืน
สูงสูง
มันเลอะมองเข้าไป
action
สูง
ใส่ยางไว้
จ้า
สูง
กันยืดกันลุกกันนั่ง
สูงสูง สูงอันนี้นิ่งอันนี้นิ่งนิ่ง
โอ้พุ่งทหารนี่
เอานิ่งเอ
ทหารอยากอายพุ่ง
อ
เอาแม่คอยลืมทายแหม
นี่
สูงอันนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทหารหมอบลงหมอบลงเหมือน
โอ้ย
เอาลงเอาแจกแจกลงแจก
ทหาร ทหารหมอบลง
สูงนิ่งนิ่งนิ่งเออเออเอานี้ ดูเอานี้เก็บเอานี้
ปืนปืน
เดี๋ยวก็เก็บเก็บ
เก็บดีๆนะ
เก็บไปดิเอาเออนิ่ง
ถือดีๆถือดีๆนะมอนถือดีๆ
นิ่งนิ่ง สูงสูงสูง
โอ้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 
โอ้ยเอียงเอียงเอียง
ก็ต้องไปซักนะแม่เด้อตากให้มันแห้งก็เคาะเคาะดินออกเพราะเป็นหยังดอก
ไปหรือยัง ลุกขึ้น
ให้มันเลอะอีหลีจังค่อยซักมัน
จ้า โอ้ยอยากนั่งชู้
สูงเก็บนั่นน่ะ
เอ
อ่า
อแตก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 
เก็บมาลูก
ลุกขึ้น
ลุกขึ้นลุกขึ้นลีตัวทหารพุ่งจิเตะ
โอ้โอ้โอ้
ลุกขึ้น
หามเนาะ
เขาจะแกะเหรอ
เอาแต่สีข้านตีเอาสีข้านตีได้ โอ้ยกวนนี่หลี ลุกขึ้นลุกขึ้น
มามา มากินกล้วยกินกล้วยอ่าโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ปืนเจ้าหักเราไปยัง
หัวมันเบี่ยงคือ
มันหลุด เท่ๆเลย
ไปอีก
แต่ตัวแม่อันส่งวิดีโอไปให้แม่ใหม่มึงก็กะว่าถึงนะ <laughs> พอดีแม่ใหม่กะถึงพอดี
เออ กะถึงพอดี
นี่
กินกินกิน
ยังก็ได้
รอรอเลยครับ
กิ้งไปหนาไหมลูกกิ้งไปหนาก่อนเราไปคนเกเร
เส้นสร้างเย็บไปก็มาตัดได้ให้แน่ วิ่งได้บ่แม่
กัดไก่ติ เดี๋ยวเดี๋ยว
เงินให้แม่
ทางชุดไอ้ทหารพราน
แข็งแรงแข็งแรง
อ๋อ
สีดำ
รักแม่ทุกท่านทุกคนเอ้าโอเค
เออ
เก่งเก่งเก่ง